กันนะ
เริ่มควอเตอร์ที่สอง
เปิดมาเลยเปิดมาเลย คิวร้อยก่อน เออเล่นครบ ตามได้เฮ้ยเฮ้ย ลุกลุกคิวเออ ไปดิไปดิเออเล่น เล่นเอาตาม
ป้องกันป้องกัน ป้องกัน ไปเฮ้ยไปแล้วก่อน
มาแล้ว การเกม เฮ้ยผมเอาอีกไหม เบาเออ มาออกมาเออมา โว้ เบาเอ๊ะ เบา โอ้ย
หนึ่งตัวครับ
ได้
เจ็ดครับ
ดีเบา
อายุสามสิบ
มามา ขวาได้คิวขวาได้คิว เล่น โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบาช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว เย้กูให้บอกมาเร็วบอกสามสองบอกเอส โอ้โห เอาเอาเอา
เติมใหม่เว้ยพวกเติมใหม่เว้ย
ขวาขวา เออ เออพวกพวกหลังเร็ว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  ไปดูไหมไปดูใช้บอก เร็วเร็วเร็วกัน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 
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เสื้อผมไงแต่ปกติมัน รายการนี้เบอร์เจ็ดไง
เกมชนเลยเกม
นี่เสื้อเก่งมัน มันต้องพบแม่งไม่มาแม่
ไอ้เกมก้าวเขาปิดเส้นสุดแล้วน่ะ
คนเนี่ยแอคชั่นเยอะที่หว่า
เฮ้ยป้องกันด้วยเฮ้ย ตัดบอลเกม ได้แล้วเกม เกมโหได้เกม เฮ้ย เปล่า คิวเรียกบล็อกก็ได้เรียกบล็อกก็ได้เออเรียกบล็อกได้ดิ อะไรของมึงไว้กู อะไรของมึงโอ้ย ไหลลงล่างไหลลงล่างเกม เล่น เอา ห้าวิบอยห้าวิ ห้าวิเฮ้ย เข้า เร็ว เอ้ย กันเร็วกันเร็วกันเร็วเกมเร็วเกมไม่ต้องเบรกบอลเฮียเกมลงดิเออ เอาแล้วเย้ ไม่เป็นไรไปเร็ว นิ้วหลังนิ้วหลัง เออ เด้ เด้ เด้เด้เด้ ตัวบล็อกเร็ว เฮ้ยเขาแม่นเขาแม่นขอบ อ้าว เฮ้ยเขาแม่นเฮ้ยเขาแม่นเฮ้ย ร้อย เฮ้ยฟาวจาน เอาเพื่อนไป มาเฮ้ยช่วยดิ กันเร็ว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  ขวา เด้ โก้โก้จับใคร พี่จับใคร ลอย ไม่ได้ไม่เป็นไร ลองแพ้พี่ ไม่เป็นไร เร็ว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  เอาเอา บอลเนี่ยบอลเนี่ยบอล ข้ามได้พี่ข้ามได้ข้ามเลย เอาแล้วเฮ้ย คิวแม่นนะแม่นนะ ไปแล้วคิวตาหลัง ร้อยแปดสิบคิว ดีกรอบดีอีเบ้า อีเบ้าไปคิวมาดิ พี่โก้ถึงหน่อยพี่ โก้ถึงหน่อย พี่เบ้าเปิดพี่โก้มาดิพี่โก้วิ่งมาดิ ไป เอา พี่เบ้าพี่โก้ ฮัลโหล โอ้ย
อ๋อไม่แข่งแข่งอยู่
กลับมาแล้ว
ไม่เสียหรอก
มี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  ไลฟ์เพจอะไรครับพี่ อ๋อไม่ไม่มีไลฟ์ไม่มีไลฟ์ ลง YouTube ลง YouTube อ่านลงอ่านลง YouTube เวลานอกครับเวลานอกครับ โอ๊ตโอ๊ต ไอ้นิวไม่ยิง
ไม่เชื่อใครเลยเว้ย
ขวา โดน เฮ้ยจานพี่เป้าโอ้โห เล่น เอา เออ เอาอีกได้ออกเอาไปออกยี่สิบเมตรยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรเฮ้ย ห้าห้าสิบห้าเออ หก ห้า สี่ สาม หมดเวลา